ว่ากันว่าการพูดเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีเลยนะครับ มันสร้างความสัมพันธ์ก็ได้ สร้างแรงบันดาลใจก็ได้ หรือกระทั่งเปลี่ยนมุมมองของคนได้เลย แล้วข่าวดีก็คือ นี่เป็นทักษะที่ทุกคนเรียนรู้ได้ ฝึกฝนให้เก่งขึ้นได้ครับ เอาละเอาเรามาลงลึกเรื่องนี้ไปพร้อมๆไปเลยดีกว่าครับ ผมว่าหลายคนน่าจะกำลังพยักหน้าอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนต้องพรีเซนต์งานสำคัญ หรือแม้แต่แค่การแนะนำตัวในกลุ่มคนที่ไม่คุ้นเคย ผมเองก็เคยเป็นครับจำได้แม่นเลยนะ ตอนต้องขึ้นไปนำเสนอโปรเจกต์ใหญ่ครั้งแรกนี่ขาสั่นจนแทบจะยืนไม่ไหวเลยละครับ ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราก้าวข้ามไปได้แน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคว่าควรจะพูดอะไรให้คนฟังประทับใจ เราต้องมาวางรากฐานกันก่อนครับ มันก็เหมือนกับการสร้างบ้านนั่นแหละ ก่อนจะตกแต่งภายในให้สวย เราก็ต้องมีเสาหลักที่แข็งแรงซะก่อน การพูดก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ และรากฐานที่ว่าเนี่ยก็คือการพูดอย่างไรให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเอง ใช่เลยครับ การสื่อสารที่ดีเยี่ยมเนี่ยมันสร้างขึ้นบนพื้นฐานของการให้เกียรติกันและกัน ซึ่งการให้เกียรติในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การใช้คำพูดที่สุภาพเท่านั้นนะครับ แต่มันยังรวมไปถึงการเป็นผู้ฟังที่ดี การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง แล้วก็การแสดงความใส่ใจต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วย ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ 7 กฎเหล็กของมารยาทในการพูดครับ เหมือนเป็น checklist ง่ายๆ ที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้เลยนะ อย่างข้อแรกใช้คำพูดสุภาพ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนเนี่ย การเริ่มต้นด้วยคำว่ารบกวนหน่อยนะครับ หรือจบด้วยขอบคุณมากครับ โหมันสร้างความรู้สึกดีๆที่ต่างกันลิบลับเลย หรืออย่างข้อ 3 ไม่ผูกขาดการพูดคนเดียว อันนี้เป็นเสน่ห์ของนักสนทนาที่ดีเลยนะครับ คือการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้พูดบ้าง จุดนี้คือหัวใจสำคัญเลยล่ะครับ ความแตกต่างระหว่างมารยาทกับคุณธรรมในการพูด ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราไม่เห็นด้วยกับไอเดียของเพื่อนร่วมงาน การพูดว่าผมไม่เห็นด้วยครับ ด้วยน้ำเสียงสุภาพสุภาพเนี่ยนั่นคือมารยาท แต่การที่เราพยายามจะทำความเข้าใจมุมมองของเขา แล้วชวนกันหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกัน นั่นแหละครับ คือคุณธรรมในการพูด มันคือเจตนาที่ดีที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดของเรานั่นเอง เอาละครับ พอรากฐานเราแน่นแล้ว ทีนี้เรามาดูพิมพ์เขียวกันบ้าง และนี่คือพิมพ์เขียวที่จะเปลี่ยนการพูดธรรมดาธรรมดาของเราให้กลายเป็นการสื่อสารที่ทรงพลังจนใครๆ ก็ต้องหยุดฟังเลยละครับ แถมยังเอาไปปรับใช้ได้กับทุกสถานการณ์ด้วยนะ พิมพ์เขียวนี้มีแค่ 3 เสาหลักสำคัญเท่านั้นเองครับจำเลข 3 นี้ไว้ให้ดีเลยนะ เพราะการพูดที่ดีทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะคุยเล่นกับเพื่อน หรือพูดบนเวทีใหญ่ ๆ มันจะมีองค์ประกอบ 3 อย่างนี้อยู่เสมอครับ เสาหลักที่ 1 เลยก็คือ เนื้อหาต้องดีครับ ก่อนจะพูดอะไรเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนเลยว่า เราจะพูดไปเพื่ออะไร แล้วก็จะพูดอะไร เนื้อหาที่ดีเนี่ยคือต้องชัดเจน มีการเรียบเรียงความคิดมาอย่างดี และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องเกี่ยวข้องกับคนที่กำลังฟังเราอยู่ครับ ต่อมาเสาหลักที่ 2 วิธีถ่ายทอดก็ต้องดีด้วยครับ คือมีเนื้อหาดีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะ ลองนึกภาพประโยคเดียวกันนะครับ เช่นประโยคว่า ผมเชื่อว่าเราทำได้ ถ้าพูดด้วยเสียงเรียบๆ ก็คงไม่มีใครเชื่อตามเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แววตาที่มุ่งมั่น โห มันส่งพลังไปถึงคนฟังได้ทันทีเลย เห็นไหมครับว่าวิธีการถ่ายทอดมันสำคัญขนาดไหน และเสาหลักสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือบุคลิกภาพต้องดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางคนเนี่ยแค่เห็นหน้าหรือฟังเขาพูดไม่กี่คำก็รู้สึกว่าคนนี้น่าเชื่อถือจังเลยทั้งที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก นั่นแหละครับ คือพลังของบุคลิกภาพที่ดี มันคือความมั่นใจและความจริงใจที่ฉายออกมาจนคนรอบข้างสัมผัสได้ โอเค ทีนี้เราลองเปลี่ยนจากทฤษฎีมาสู่การปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันกันบ้างดีกว่าครับ เพราะว่าการพูดที่ดีเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่บนเวทีใหญ่อย่างเดียวนะ แต่เริ่มต้นได้จากการสนทนาเล็กๆ น้อยๆในแต่ละวันของเรานี่แหละ รู้ไหมครับว่าแค่การทักทายเนี่ยก็สร้างความประทับใจแรกที่แตกต่างกันมหาศาลได้แล้วนะ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ระหว่างการทักทายแบบหวัดดี สั้นๆ แล้วก็เดินผ่านไป กับการหยุดมองหน้ายิ้มให้ แล้วพูดว่า สวัสดีครับ วันนี้ดูสดใสนะครับ เป็นไงครับ ความรู้สึกที่อีกฝ่ายได้รับมันต่างกันคนละเรื่องเลย และจะคุยเรื่องอะไรดีล่ะให้บทสนทนามันเลื่อนไหล ไม่ยากเลยครับ ลองเริ่มจากเรื่องที่น่าจะสนใจร่วมกัน และจะรู้ได้ยังไง ก็ลองสังเกตจากสิ่งของที่เขาใช้ เสื้อผ้าที่เขาใส่ หรือเรื่องที่เขาโพสต์ในโซเชียลมีเดียก็ได้ครับ ไอ้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละ เป็นจุดเริ่มต้นบทสนทนาที่ดีได้เสมอเลย พอถึงเวลาต้องก้าวขึ้นไปพูดบนเวทีใหญ่ๆ หัวใจมันอาจจะเต้นแรงขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าคนดังระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย ก็เคยเป็นคนที่กลัวการพูดในที่สาธารณะมากๆเลยนะ ถึงขนาดต้องไปลงเรียนคอร์สโดยเฉพาะเลย ถ้าเขาผ่านมันมาได้ เราทุกคนก็ทำได้เหมือนกันครับ แค่ต้องมีการเตรียมตัวที่ดีเท่านั้นเอง ก่อนจะเตรียมตัว เราต้องรู้เป้าหมายก่อนครับว่า เราจะพูดไปเพื่ออะไรกันแน่ อย่างการพูดเพื่อให้ข้อมูล ก็อาจจะนึกถึงพวกเวที TED Talks ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นการโน้มน้าวใจ ก็ต้องสุนทรพจน์ในตำนาน I Have a Dream ของ Martin Luther King Jr. เลย การสร้างความบันเทิง ก็อย่างเช่นการพูดของ Steve Jobs ตอนเปิดตัว iPhone ครั้งแรก และถ้าเป็นการหาคำตอบก็คือการระดมสมองในที่ประชุมนั่นเองครับ นี่คือ 6 ขั้นตอนที่จะเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความมั่นใจครับ และใน 6 ขั้นตอนนี้เนี่ยนะ ข้อสุดท้ายคือการฝึกซ้อมนี่แหละครับที่สำคัญที่สุดเลย หลายคนชอบข้ามไป แต่การซ้อมหน้ากระจก อัดวิดีโอตัวเองดู หรือลองพูดให้เพื่อนฟังเนี่ย จะช่วยลดความประหม่าแล้วก็สร้างความมั่นใจได้มากที่สุดเลยครับ เชื่อผม จากทั้งหมดที่เราได้คุยกันมานะครับ จะเห็นได้เลยว่าการพูดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปล่งเสียงออกมาเฉยๆ แต่มันคือการใช้พลังที่เรามีเพื่อสร้างการเชื่อมต่อ สร้างความเข้าใจ และสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ถ้าจะต้องจำอะไรสักอย่างจากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ไปนะครับ ผมอยากให้จำประโยคนี้ไว้เลย คำพูดของเรามีพลังมากกว่าที่เราคิดเสมอจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีความรับผิดชอบและเลือกใช้อย่างชาญฉลาด
และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดกันดูเล่นๆนะครับว่าคำพูดคำต่อไปที่เราจะเปล่งออกมานั้น จะใช้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใด ลองเอาหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วมาแบ่งปันผลลัพธ์กันได้เลย